ค่ะ วันนี้ดูพริกมณีขาวที่ปลูกไปคราวที่แล้ว ตอนนี้มีดอกมีผลละ หลังจากเจอมรสุมฝนน้ำท่วมก็โอเค พริกมณีขาวนี่รสชาติเขาจะเผ็ดกลางๆ สำหรับคนไม่กินเผ็ด ทำพริกแห้งก็โอเค ไม่มีปัญหา ทำส้มตำก็โอเค หรือไม่ก็จะเผาทำน้ำพริกปลาร้าอะไรก็ว่าไปได้ โอเค พริกมณีขาวนี่เขาจะทนโรคนะ ข้อดีของเขา แล้วก็โตเร็ว น้ำหนักเขาดี ถ้าเทียบกับพริกขาวของเจียไต๋นี่ อันนี้จะทนโรคกว่า ของเจียไต๋นี่คือหนอนแมลงนี่ลงเยอะ ปีที่แล้วปลูกแล้วไม่เวิร์กก็เลยถอนทิ้ง อันนี้เป็นต้นกล้าที่ลองเอาเมล็ดพันธุ์เก็บเองแล้วก็ลองปลูก ไม่รู้จะดกไหม จะดกเหมือนต้นพันธุ์ไหม หรือมันเป็นที่ดิน ดินตรงนี้ เพราะเป็นดินทุ่งนา หญ้าก็เยอะด้วย แล้วพอดีหมูป่าเข้ามาด้วย ทำให้แบบมันมีอะไรนะ รอยหมูป่า เสร็จแล้วก็หญ้าก็ขึ้น เผากินกับอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวก็โอเค รสชาติเขาก็โอเค ไม่มีปัญหา ใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ สีเขียวเข้ม อันนี้คงจะมีปัญหาที่ว่าอากาศญี่ปุ่น ปีนี้แดดร้อนจัดเลย พริกนี้เขาจะสีส้มแล้วก็มาสีแดง ขาว แรกเริ่มก็คือสีขาว แล้วก็มาสีส้ม แล้วก็สีแดง อันนี้เป็นสีเขียวนี่ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากที่เมล็ดพันธุ์เราเก็บเองหรือเปล่า อันนี้เห็นไหม เป็นสีส้ม ไม่รู้หนอนข้างในมีหรือเปล่า ทำไมมันสุกเร็ว โซนอีสานจะชอบพริกขาว ถ้าแถวอีสานเขาจะชอบพริกเม็ดสีขาว อย่างพริกกะเหรี่ยง แล้วก็พริกขี้หนูขาว จินดาก็ไม่เท่าไหร่ จินดาแดง จินดาแดงจะเป็นโซนทางกลาง ภาคกลางเนาะ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็พริกชี้ฟ้า พริกเหลืองประมาณนี้ แถวอีสานก็จะมีพริกเม็ดใหญ่ พริกหนุ่ม แล้วก็พริกขาว จินดาแดงซุปเปอร์ฮอตก็หลังๆก็เห็นมีนะ 3 ปีที่แล้วคือไปดูที่ตลาดสดที่บ้านเนาะ ก็ประมาณนี้วันนี้ สุกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย